วันแห่งการกราบไหว้บูชาสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ ฉะนั้นมุสลิมจะต้องตระหนักพี่น้องจะต้องฉุกคิดจะต้องรู้ว่านี่คือความเลวร้ายนี่คือสิ่งที่เราทุกคนจำเป็นจะต้องออกห่างให้ไกลและจะต้องเตือนลูกหลานของเราอย่าไปร่วมวันรื่นเริงเหล่านี้อย่าไปมีส่วนร่วมอยู่แต่บ้านพี่น้องไม่ต้องออกไปร่วมใช่ไหมครับเพราะสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่จะทำลายศาสนาและอีหม่านของเรานะพี่น้องฉะนั้นหากว่าเรายังคงเคยชินยังคงใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งนี้พี่น้องจงจำเอาไว้ว่า หากว่าความตายมาถึงเราในสภาพนี้ นั่นคือหายนะนะนั่นคือวิบัติ นั่นคือความเลวร้ายเพราะอะไรรู้ไหม เพราะหากว่าตายในสภาพนี้พี่น้องจงจำเอาไว้ว่าวันกิยามะห์เราจะถูกนำไปยืนอยู่กับคนเหล่านี้แหละ พี่น้องไม่อยากยืนอยู่กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหรอครับพี่น้องไม่อยากยืนอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ศรัทธาเหรอ อัลลอฮ์บอกไว้ในกุรอานบอกว่าอุฮชุรุลลซีนะซอละมูวะอัซวาญะฮุมอัลลอฮ์บอกบรรดามาลาอิกะฮ์ในวันกิยามะห์บอกว่าพวกเจ้าจงนำบรรดาผู้ที่อาธรรมทำความชั่วเนี่ย พวกเขาทำอะไรไว้เนี่ยในดุนยาเนี่ยจงนำพวกเขามาชุมนุมให้อยู่รวมกับบรรดาผู้ที่มีพฤติกรรมที่เหมือนเหมือนกันฉะนั้นหากว่าเราใช้ชีวิตอยู่ในดุนยามีสภาพเช่นนี้แสดงว่าเราก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากคนเหล่านั้น